มื้อนี้ได้ของฝากของต้อนมาแต่ไทยพี่น้อง นั่นก็คือปลาจุ่มนั่นเองพี่น้องมื้อนี้เนาะดีใจแฮงสิได้กินปลาจุ่มแล้ว อยากมาตั้งแต่ดนแล้วพี่น้อง
อืม
สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้จัดเมนูปลาจุ่มสู่ครอบครัวกินนี่ป๊าดโต
สบายดีเด้อพี่น้อง ป๊าด พี่น้องเอ๊ย น้ำซุปหอมขนาด
หอมแฮงน้ำซุปเฮาก็ปรุงแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องแล้วก็เอาผักลงไปต้มเนาะนี่ผักก็ขาดบ่ได้เลยผักโหระพานี่พี่น้องผักกะหล่ำผักบงเนาะ
หอมแรง แม่น พี่น้องไปลอยเอาดอกแคมา
มีดอกแคด้วย
ดอกแคแบบสด ๆ มีประโยชน์ด้วย
เอาลงไปเลย
นี่พี่น้องแซ่บ
ดอกแคนี่ก็หวานเลย เอามาใส่
แซ่บ
มาสิเอาปลาลงเลยเด้อพี่น้อง เอาตัวมันๆนี่ลงก่อน
อืม
พี่น้อง
อื้อฮือ
มันปลามีประโยชน์ นี่เอาลงไปเลย
โอ้โฮ วุ้นเส้นเราล่ะ
กินหลายคนเนาะพี่น้อง เอาลงไปต้มเลย
พี่น้องเอ๊ย หิวตอนนี้
หิวมาก น้ำจิ้มรสเด็ดจ้าพี่น้องป๊าดเข้มข้นแบบนี้แหละเฮามักนะพี่น้อง เป็นตาแซ่บแฮง นี
อื่ ม
สบายด
สบายีดีพ่อแม่พี่น้อง
สุกแล้วเนาะพี่น้องป๊าดหอมขนาดเลยมาสิคีบให้แม่เพิ่นก่อนพี่น้อง
ป๊าดพี่น้อง เห็นแจ่วรสใหม่แบบแดงๆเข้มข้นเป็นตาแซ่บแฮงพี่น้อง
ป๊าดโต
น้ำจิ้มรสเด็ด
น้ำลายไหลแล้ว
ลองซิมเบิ่งรสนี้เนาะอ๋อวุ้นเส้นสุกแล้ว
เย็นอืม เริ่มเย็นแล้วพี่น้อง
แล้วพี่น้องคีบให้แม่เพิ่นก่อน
เอาดอกแคให้แม่ด้วย
เข้ากับบรรยากาศเลย อ่า
ดอกแคพี่น้องดอกแคก็เอามาจุ่ม
วุ้นเส้น เปื่อยแล้ว เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย
อืมเอาขึ้นเลย
ตักให้แม่เลยแม่
มาเอ้ยมี
หือ
มากินวุ้นเส้นแล้วพี่น้อง
อ้าพี่น้องตอนปลาสุกพอดีเลยผักกะกำลังนิ่ม
เอาตอนมันๆให้แม่ก่อนคอลลาเจนพี่น้องเลย
อ่ะ นี่ดอกแคสุกแล้วบ่เอ้ยมีดอกแค
สุกแล้ว
จะมีไปลอยปิดมา <laughs> ว้าวมันป่า
ดอกแคก็คันได้ป่งมันส่ำสิกินเดะพี่น้อง มันเป็นง่าย
เป็นเรียนติดเป็นทุกวัน
อืม
ปลาจุ่มเข้ากับบรรยากาศขนาดเลยพี่น้องเลยป้าบรรยากาศมื้อนี้ค่ะ
ได้เก็บทุกวัน
ตอนเช้ากับตอนแลงนี่คืออากาศแบบเย็นสบายเริ่มหนาวแล้วเด้อพี่น้อง
แม่น แม่นเย็นแล้ว
พากันไปลงเวียกจะบ่ได้กินข้าววันมีเฮา
เบิดมื้อพี่น้องเอ๊ย ติดผ้าม่านแล้ว แล้ว
ทั้งวัน
มีแรง ติดผ้าม่านเรียบร้อย พี่น้องน้ำจิ้มรสเด็ด
ดีแต่มีข้าวต้ม
ป้อน้ำจิ้มนะพี่น้องเอ้ยนางเพิ่นเปลี่ยนสีอันพริกเนาะ
แม่น
ปกติเพิ่นสิใส่พริกอันแดงปนเขียวแต่ว่ารอบนี้เพิ่นสิใส่เป็นพริกแดงน่ากินขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
เอาน้องน้อยเอาอันนี้บ่
ขอชิมน้ำซุปก่อนพี่น้องเอ้ยหอม
ตักเลยล่ะเออ
วุ้นเส้นเอาอีกไหมเอาลงอีกเลยวุ้นเส้น
อื้อฮื
อือหือเอาน้องตักเอา
อ
อืม เอาตอนเก่าให้เบิดก่อนเนาะวุ้นเส้นเนาะ
น้ำจิ้มสุดยอดเลย
ว้า
อื ม
แซ่บแรง
อืมบ่อาอยากแล้วน้ำลายไหลแล้วทางพวก
อืม มาเด้อบ่าวอ้ายเด้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อบ่สุขุทุกคนมากินนำกันเด้อพี่น้องข้าวแลงมื้อนี้แซ่บๆ
มาเด้อพี่น้อง อากาศแบบนี้พี่น้องเอ๊ย ป๊า คักเข้ากัน
แม่นอากาศเย็นๆแบบนี้ล่ะกินจุ่มนะแซ่บพี่น้องเอ้ย
อืม
อืมเอาผักลงอีกนะเอาผักลงอีก
อืมแซ่บๆน้ำจิ้ม
เอาขึ้นเบิดก่อนเป็นหยังเอาซะเอาผู้ใดสิเอาเอาเลย
อืม เอาละ เอาขึ้นเลย เราต้มอีกล็อตพี่น้อง
อืม แล้วเอาต้มไว้เลยระหว่างที่กิน
แม่นเดี๋ยวมันสิปนกันเนาะ
อืม มา
อ้าน้ำจิ้มรสนี่แซ่บเด้อ
โอ้ แซ่บแรง
อืม
หอมพริก
แซ่บกว่าเดิม
อืม
เอาดอกแคเอาแบบนี้
อืม
ดอกแคมีวิตามินพี่น้อง
ผักกะหล่ำนี่ต้มสุกเราได้แฮ่งแซ่บเลยพี่น้อง
ใส่เจียวเยอะ
แห้งหวาน
เสือเจียวหลายๆน้องน้อยมากพี่น้อง
อืม หวาน
แห้งเปื่อยแห้งหวานผักกะหล่ำ
บ่อาย
อืม
บ่อายเป็นน้ำลายไหลแล้วบ่ป่านนี้
โอ๊ย ลืมบอกพี่น้อง เอ้ยนางเพิ่นส่งให้เบาอ้ายแล้ว
เออ
บ่
ปลาหนึ่งตัวน้ำจิ้ม
เออ
น้ำจิ้มอีก
อืม ส่งให้บ่าวอ้าย ฝากให้บ่าวอ้าย
บ่อ้ายบ่บ่บ่น้ำลายไหลนำแล้ว
<laughs>
ถูกใจบ่าวอ้ายขนาดใดค่ะ มา
บ่อายมัก
ส่งไปแล้ว
นครพนมก็ไปแวะเอื้อยนาง บอกให้เอื้อยนางเฮ็ดปลาจุ่มสู่กินได้
มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆ
อา เอาผักลงเลย
อืม
อื้อหือ
ๆน้ำจิ้มแซ่บกว่าเก่าอีก
อืม
อืมน้ำจิ้ม
แม่น
ผู้ดีแซ่บเลย
รู้สึกว่าหอม หอมแซ่บกว่าเก่าอีก
ว่าเป็นน้ำเฮาบ่ได้กินโดนบ่พี่น้อง
ฝากพี่น้องสั่งอุดหนุนหน่อยเด้อพี่น้อง
อุดหนุนได้เด้อ
อุดหนุนแม่น้องมิวเด้อพี่น้อง
แบบว่าพี่น้องสั่งออร์เดอร์เข้ามา เอื้อยนางก็ไปหาเลาะซื้อปลาสด ๆ มา
แม่น
อืม
คั่วให้เลยเด้อพี่น้อง
สูตรต้นตำรับเด้อพี่น้อง
แม่น
อืม
เอามันปลาลงเลยเนาะ
อื้อหือ
น้องเบิ่งมันปลา อืม
ผู้ใดว่าบ่เชื่อก็ลองสั่งไปกินเบิ่งเด้อพี่น้อง
ผักไปเปื่อยแซ่บ
อาหารเพื่อ
อื้อหือ
เพื่อสุขภาพ เฮลที
กินแทนข้าวเย็นนะพี่น้องเนี่ย เมนูเบาๆ
เมนูเบาๆ เมนูเพื่อสุขภาพ
อืม
กินผัก
อื้อหือ อร่อยมาก
สมใจน้องๆเลย
อืม
แม่น
สุดยอด
เข้ากับบรรยากาศแรง เอาไปเอามาล่าสุดแดดออกบาดนี้ อืม
อืม
อากาศดีแฮง
ทีแรกครึ้มๆ
ลมเบิดมื้อพี่น้อง ช่วงนี้มีแต่ลม อากาศแบบบ่ร้อนเลย
แสงพอดีสวย
อืม
ใกล้สิได้เกี่ยวข้าวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาว่าเกี่ยวข้าวแล้วบ่น้องโตเกียววะพี่น้อง
อืม
ใกล้แล้วเด้อพี่น้อง เตรียมเติมพลังอันไว้เกี่ยวข้าว
ทิศหน้าเดี๋ยวบ่จัก
ประมาณ เบิดเดือนนี้บ่จัก
พอดีได้เมนูปลาจุ่มบำรุง
อืม
แม่น
บำรุง
บำรุงเหมือนคนเกี่ยวข้าว
บำรุงร่างกายก่อนลงนาเนาะ
อืม ยามนี้ค่ำไวได้พี่น้อง
อืม
งานแจ้งบ่
งานแกงค่ำไว เออผาหม้อเอาผาหม้อปิดก่อนพี่น้อง
อืม
อืม แซ่บ ๆพี่น้องผักกะหล่ำอะ
อร่อยมาก
กินกับปลาจุ่ม
อืม
อืม
ใส่น้ำจิ้มเยอะๆ
จะเผ็ดเค็มบ่
อืม
อืม
ได้ยินเสียงบอก <chuckles> กรอบมาก
กรอบแรง ใส่ไหม้กรอบคักขนาดนี้
อืม
ป๊า แซ่บ ๆ ถูกใจพี่น้อง
อืม
ยามแบบนี้หั้นนะ ไปเลาะริมโขงอยู่อั่นนครพนมเด้เนาะพี่น้อง
ป๊า
ออกกำลังกายหั้นนะเนาะย่างเดินเล่นนะพี่น้องคักเด้อนี่บ่ร้อนเลย
ลมแรง
จักบ่ให้ติดได้แนวใด จังหวัดนครพนมแบบ มีแม่น้ำติด แล้วก็ย่างเลาะริมโขง
วิว
วิวแบบสุดยอดเลย
วิวภูเขา
ประมาณว่าเราได้เหลียวมาเห็นฝั่งลาวบ้านเรา คือมันอยู่ไกลบ้านเรา อืม
พี่น้อง
ก็เลยบ่คิดฮอดบ้านหลายเนาะ
มีพี่ เอฟ ซี เพิ่นเว้าว่า อั่น สนับสนุนน้องสุกรอบนี้
หือ
ไปล่องเรือสำราญ
อา
อืม <chuckles>
เห็นบ่
เดี๋ยว เดี๋ยวไว้ไว้แล้วเกี่ยวข้าวก่อนเด้อพี่น้อง
โอ๊ย <chuckles>
แล้วจั่งสิให้น้องสุกไปผ่อนคลายเรือสำราญ
ป๊า บ่ว่าเอื้อยหมีโอ๊ยพี่น้อง <chuckles>
เพิ่นสนับสนุน เพิ่นว่าสนับสนุนอั่น อ่า สาวสุก
เออ
ล่อง
กับ
ดีใจขนาด
เรือ
สาวหมี
เลย อืม
พากันไปล่องเรือสำราญพี่น้อง
เอาน้องมิว
อา
โอ้ย
ไปนำแหน่เด้อ
น้องมิวนี่แด่ว
เอาไปเต้นบ่
ๆเลย
<chuckles>
อืม ป๊า มีความสุขสุดยอดเลยพี่น้องเอ๊ย
ไว้แล้วเกี่ยวข้าวก่อนเด้อ มีความสุขอีหลีพี่น้อง
เลี้ยวแล้วเกี่ยวข้าวกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าลักไปป่าเดียวอีกเด้อ
แม่น
<chuckles>
แล้ว แล้วเกี่ยวข้าวก่อนพี่น้องเอ๊ย พอดีแบบว่าเมื่อย ๆ แบบเบิดพลังจากเกี่ยวข้าวแล้วก็ไปเติมพลัง
แม่น หมดพลังแล้วก็ ไปช่วง อั่น ถนนคนเดินนำ แล้วให้น้องสุกได้หาแนวกินบำรุงเลย
อืม แม่น
แล้วเกี่ยวข้าวโอ้ยจัดบุฟเฟ่ต์ด้วยเนาะหนู <chuckles> แล้วเกี่ยวข้าวกับพี่น้องเอ้ย
อืม
ป๊า สาวสุกจื้อได้ว่าบ่ได้กินบุฟเฟต์หั้น โดนแรงจนลืมข้าวเนาะ
โดนแล้ว
รอบนี้ไปจัดบ่เนาะ <chuckles> เบิดพลังหลาย
พี่น้อง คันสี่คนนี้ไปจัดช่วงบุฟเฟต์หลังเกี่ยวข้าว
อืม
เหลือกินเลย <laughs>
ร้านคือสิเจ๊งเนาะ
กาบกุ้งคือพี่กอง
คือสิกินหลายเนาะ
น้องน้อยมากินกุ้งพี่น้อง
กุ้งน่าจะถึงสามโลเลย
อืมยันเบิดคนละสองโล
<chuckles> คนละสองโล
เพราะว่ากุ้งสดหาแซ่บแฮงอยู่ไทยนะพี่น้อง
อืม
กุ้งแบบเป็นๆ
เนื้อเพิ่นเด้ง หวาน อืม ดีใจเด้อพี่น้องเอ้ย
<chuckles>
เพราะว่า อั่น เคยคิดอยู่ว่า ถ้าว่า อั่น มีเงินอีกหั้น อยากไปล่องอีกจักเทื่อหนึ่ง เพราะว่ามันมีความสุขแรง เวลาแห่งความสุขอะเนาะ
แม่น
ผ่านไปไวเนาะ
ไวพี่น้องแป๊บเดียวอืม
สองชั่วโมงเดะค่ะ
ไปล่องเรือจนหลงทิศเนาะปลาเลยปลาเลย
อืมสมพอเขาเว้าว่า
อืม
เวลาแห่งความสุขแป๊บเดียวอีหลี
เอาปลาลงเรือ
ป๊ามีมีความสุขแรง
แม่น
ผ่อนคลายแรงพี่น้อง บ่เคยมีความสุขแบบ ไปเที่ยวแบบบ่อนที่มีความสุขขนาดนั้น
แม่น
กับนครพนมเป็นเมืองที่แบบวิวดี บรรยากาศดีแบบเป็นตาแบบเมืองท่องเที่ยวอหลีแต่พี่น้องขนาดเฮานี่ยังติดใจแบบชอบนครพนมนะ
อืม
ชอบประเทศไทย
อืม
หรือว่าเป็นนำเราหาก็เคยไปเท่าแต่ล่องน้ำโขง ยังบ่เคยไปบ่อนอื่น
บ่เฮาไปมาแล้วบึงกาฬเฮา
โอ๊ย
บ่
ไปอันถนนคนเดินบึงกาฬเนาะไปมามุก
บ่ หมายถึงล่องเรือเจ้าพระยา
อืม
อ๋อมันไล่กรุงเทพ
คือสิแฮ่งอลังการกว่านี้เนาะ
ป๊าล่องเรือเจ้าพระยาแฮ่งงามเนาะ
บ่พื้นบ่อนที่ บ่อนที่อยู่ใกล้ๆเฮานี่
อืม
มีเด้อพี่น้องล่องเรือเจ้าพระยาในทัวร์อัน
อืม
ทัวร์เพิ่นเอาลงน่ะล่องเรือเจ้าพระยา แล้วก็ไปพัทยา แล้วก็ไปอะไรนะหนุ่งเกาะล้าน
อยากไปเดะเนาะ
ป๊าดโธ่พี่น้องสี่พันห้า ไปเที่ยวอันกรุงเทพพร้อมล่องเรือเจ้าพระยา
อืมใช้งบหลายเลย
แล้วก็มีบุฟเฟต์ล่องเรือน่ะ โอ้ อยากไปแรง
อือฮึ คือสิคักเนาะ เป็นบุฟเฟต์อะ
ไว้ถูกเลขก่อนพี่น้องเอ๊ย <laughs> บ่
อืม
วนมาทุกที
มีหยัง <laughs>
คิดอยู่ เว้ามาตั้งโดน จบด้วยการถูกเลขก่อน
จบที่ อั่น ถูกหวยเหมือนเดิม
คำพูด คำพูดมากมาย ความหมายถูกหวย
อืม
แม่น คันบ่ถูกหวยจักสิเอาเงินไสไปเที่ยวพี่น้องเอ้ย
ความหวังอยู่หม้องนี้เลย
นอกจาก ถูกหวยก็มีสปอนเซอร์เข้ามาเนาะพี่น้อง มีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาก็สิได้ไป
สองคนก็เก้าพันแล้วเนาะ
แม่น
อือ
ฝากพี่น้องเบิ่งโฆษณาให้น้องๆแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย
แม่น
กดเบิ่งให้แหน่เด้อ พอให้น้องๆได้
ค่าโฆษณาเนาะ
ค่าโฆษณาซื้ออยากซื้อกินแหน่พี่น้อง แม่น
พอสิได้ไปกินบุฟเฟต์นะพี่น้อง
พอได้ พอได้ค่าเดินทาง
อือ จักหน่อยก็งานธาตุพนม ไปกินธาตุพนมอยู่บ่เราน้องน้อยเนาะ
ไปต่อคิวอีกแล้ว
ต่อคิวงานธาตุพนมกินบุฟเฟต์
นะเนี่ยใกล้จะเข้ามานี่พระธาตุหลวงเวียงจันทน์อืม
โอ้
อืม
บ่เคยไปจักเทื่อ ไปแต่ อั่น เฮ็ดงานตอนนั้นเนาะ ไปถ่ายรูปเนาะ
ไปถ่ายรูปพี่น้องกลางเว็น
สาวตุ๊กก็ยังบ่เคยไป
ไปทำงาน อืมเอาเอาเส้นลง
สามีเคยไปแล้ว ตอนไปเฮ็ดงาน
อืม ยังบ่ไปเห็นธาตุหลวงเลย
เวียงจันทน์
อืม
เต็มแล้วนะ
เต็มแล้ว
เอาวุ้นเส้นค่ะมา
วุ้นเส้นลงวุ้น
อื้อ
เต็มแล้ว
เส้นแซ่บ
ฮือ พี่น้องเบิ่งค่ะ
ป๊าดโธ่พี่น้อง คักขนาด
อืม พี่น้องเอ้ยคักแรง
อั่งเปา อั่งเปามาเร็ว มาเร็ว <laughs>
น้องเปาได้ยินเสียงรถไถสิไป
อั่งเปามา มา
เตรียมสิไปเห่านะ
<laughs> เตรียมทำงานอั่งเปาอะพี่น้อง
บ่เห่า
งานบ่มีหยัง งานเห่า
เพิ่นสิไปขึ้นกองข้าวเขาเจ้า
โอ้
อืม
เพิ่นไปมักขึ้นกองข้าว
ไปแล่นอยู่
เพิ่นบ่เห่าแล้ว
เศร้าแล้วเนาะ
เมื่อยเห่าแล้ว
อือฮึ
อั่งเปาเห่าหลายจนเพิ่นขายงัวพี่น้องเอ้ย
อืม
<laughs> เห่างัว
โพดเหงาเห่าคุมื้อ
งัวหมูเพิ่นขายเบิดอะ
อ่าบ่ไหวแล้วเพิ่นว่า
<laughs> บ่หยอกพี่น้อง เพิ่นอันนั้น งัวเพิ่นน่ะบ่มีหญ้าเลี้ยง
อืม
ยามแล้ง ยาม อั่น หน้าน่ะ อึดหญ้า
เติมน้ำจิ้มอีก
ยามแล้ง
อืม หญ้าแล้วก็งัวนั่นล่ะเทยั่วๆเลย
เพิ่นเลือกกินหญ้าแหน่เนาะ
<laughs> งัวเพิ่นน่ะ
เลือกหญ้า คือเพิ่นเกี่ยวมาสองกระสอบนี่สิกินประมาณหนึ่งกระสอบ
อืม
ตกใหญ่ยั่วๆ
อีกกระสอบหนึ่งบ่กิน ก็เลยว่า เพิ่นสิหาซื้องัวตัวใหม่มาเลี้ยง
อืม
แม่นแหละ งัวบางตัวมันเลือกได้พี่น้อง
แม่น
แล้วหญ้า
งัวบ่อายเลย
อืม งัวบ่อายนี่
บ่กินหญ้าเกี่ยว
เกี่ยวมาบ่กินเลย เออ
อย่าไปกินเอง
หญ้าเกี่ยวให้บ่กิน
อดทั้งวันก็ได้บ่กิน
เคยหากินเองเนาะ
มักเล็มหญ้าเอาไปเล็ม
ชอบพึ่งตัวเองมากกว่า <laughs> สงสัย ตอนนั้นที่ว่าไปเมืองเฟืองก็มีสปอนเซอร์ได้พี่น้อง มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น อั่น สนับสนุนมาเนาะ จั่งได้ไปกับน้องน้อยนะพี่น้อง
แม่นบ่บ่คิดเลย
ไปกะ น้องโตเกียวเมารถพี่น้องเอ้ย ตอนไปหั้นเนาะน้องเนาะ ทางน่ะบ่คิดว่าสิเป็นแบบนี้จักเทื่อ
ทางยางแม่นบ่
โอ๊ยไต่ตีนภูพี่น้อง
คืองูนี่
ไต่ตีนภูบางเทื่อก็เป็นเหว
แนมเห็นคนนำเข้าอยู่เทิงพู้น
แบบเออมี เบรก เบรกให้เพิ่น ก็เลยถามเพิ่นว่า อั่น
<chuckles>
อั่น อั่น ลุงว่า อั่น ลุงเที่ยวทางนี้ดุบ่อยอยู่บ่วะ
อืม
ก็บ่ได้บ่อยได้เพิ่นว่าบ่ได้ดุปานใดได้ว่าพี่น้องบ่ได้บ่อยหั้นนะเฮาก็พาแนมหน้า
มีแต่เพิ่นบอกว่าครั้งแรกแล้วหนู
พาเดี๋ยวแนมหน้ากันกับน้องน้อยอ้าวว่ะคือว่าเพิ่นเว้าเที่ยวบ่บ่อยเนาะว่าเป็นตาย้านแท้ว่าขับรถแบบ
ดี ดีแต่ไปทันเนาะ ตอนแรกเดี๋ยวนี้ค่ะพี่น้องเอ้ยจักเพิ่นแปลงแล้วหรือบ่ มันไหลเด้
อ๋อ
เสียหายหลายเลย
แม่น
เพิ่นแปลงได้เรียบร้อยแล้วเพิ่นเขาจะเอาลงค่ะ เพราะว่าบ่อนท่องเที่ยวเนาะพี่น้อง
อ้อ ปลาสุกแล้ว เดี๋ยวเพิ่นสิเปื่อย เออมี
อืม
ลุย
เอาก่อนเลย
มา
เอาให้แม่อีก
อืม มันปลา ทอดมัน ป้าแม่ว่าได้เต็มถ้วยแล้ว
เอาอะไรอีกให้แม่เนี่ยเอาผักผักบุ้งเนาะพี่น้อง นี่บำรุงสายตา
พี่น้องปลา เอาลงไปแล้วคือบ่คนเนาะ
เอาแล้วแม่ signature ค่ะ
อันไหน
มันปลาบ่
มันบ่อันนั้น
ใครจะเอา signature ค่ะ
นี่เด้ นี่เด้
คีบคีบ
นี่เด้
อ๋อ
มันยังไม่สุกนะ
มันยังบ่สุก
เอาเออมี
นู่น
เออ
<laughs>
ใส่มาม่ายิ่งอร่อย
เออใส่มาม่าก่อน
มาม่าหอม
เดี๋ยวเอาร้อนขึ้นก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
โอ้ เต็มจานเลยพี่น้อง
เอามาม่าเอาอันนี้ก่อนวุ้นเส้นน้องน้อยเอาละ
ยำ
วุ้นเส้นอันนี้นะบ่ได้คือวุ้นเส้นอันนั้นนั้นได้
แม่นแซ่บเลยติ
เป็นหยัง
วุ้นเส้นเพิ่นแส่มานะพี่น้อง
วุ้นเส้นสดเขาเจ้าเอิ้น
มันมันสุกไวเออวุ้นเส้นสดเนาะ
เขาเจ้าเอิ้นวุ้นเส้นสด
กินกันนิ่มๆแบบ
แม่น
ตอนนั้นเห็นเขาเจ้ากินแจ่วสุกี้จนน้ำลายไหล
เส้นสด
แต่ว่าไปทานบุฟเฟ่ต์บ่ได้แตะเลยอันนี้นะเส้นอันนี้พี่น้องบ่เคยกินจักเทื่อน้องเพชรนะเพิ่นมากินเส้นเขียวๆนะพี่น้องมาเพิ่นผัดมาใส่น้ำมัน
มีหยก บ่
แม่นมีหยกมีหยก
บ่ฮู้เส้นเขียวๆบ่
มีหยก
แล้วเพิ่นสิใส่อันเออหยังเออมีหอมๆมาหอมอันกระเทียมเจียวเหรอ
น้ำมันงา
กระเทียมเจียว
กระเทียมเจียว
น้องเพชรคือมักกินแท้หวะลองชิมเบิ่งเอ้าแซ่บพี่น้องมันๆหอมๆเหมือนแบบผัดหั้นนะเหมือนเหมือนเส้นผัดโอ้น้องเพชรนี่กะแนว
แซ่บบ่ เออ
ตำก็แซ่บได้เผ็ด
แซ่บเนาะ ตำปูม้าให้กินอีกแซ่บๆแล้วก็มีทอดอีกแจ่ว
หือ ถอก
เอา
แจ่วเบิดไวขนาด
อ้าวแจ่วไปไหนละ
นี่ <laughs> ถอกรอบ
เออเอาทอดอีก
แจ่ว
แจ่วแซ่บพี่น้อง
สามแล้วพี่น้อง
ข้นขนาด
เอา
ภาษาลาวว่าถอก
โชคดีเอ้ยนางปั่นให้หลายพี่น้องเอ้ย
ภาษาไทยว่า
พริก
เท
เขา อั่นพริกสีแดงนี่
รีบกลัว
คล้าย ๆกับว่าน่ากินมากขึ้นเนาะ
แซ่บกว่าบ่
แม่นสีสัน
แม่นบ่อืม
มีอีอันสีสัน
โอ้ พี่น้องเอ้ย
อืมไฟกระเติมขนาด
เติมน้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มแบบหอมขิงหอมพริก
อืม
แม่น
อืม
ถึงพริกถึงขิง
รสชาติเปรี้ยวหวานเผ็ด
อืม
อืมอืมผักยังบ่นิ่มปานใดเนาะ
อืม
มันจั่งเอาอยู่แซ่บๆน้องยกนิ้วให้เลยมื้อนี้ค่ะ
สุดยอด
อร่อยมาก
เข้ากับบรรยากาศนำบ่เนาะเลยแซ่บแรง
แม่ อุ่นๆพี่น้อง
แม่น แบบกินอันนี้ค่ะบ่ได้ฮ้อนเลย แต่ก็ยังเป่าเนาะ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนสิว่าอ้าวทำไมเป่า
ขนาดอากาศหาก็เริ่มต้นแล้วนี่พี่น้องรู้สึกว่าสิอาบน้ำบ่ได้แล้วมื้อนี้ ถ้าหนาวสิส่ำใดเนาะ
อืมเพิ่นเตือนออกมาแล้วพี่น้องว่า
ปลายฝน
ปีนี้นครพนมเนาะเฮานี่กับนครพนมมุกดาหารคือกัน
แม่นใกล้กัน
สิหนาว เจ็ดจุดหก องศาเออมีป๊า
ป๊า
ดเตรียมเสื้อกันหนาวไว้เด้อพี่น้องจักหน่อยฮอดหนาวมาแล้วเสื้อกันหนาวสิแพงได
เดือนใดน้อ
นี่แหละนี่
เดือนต่อไปนี่บ่จัก
ยามหนาวเดือนธันวาตุลา
เดือนสิบเอ็ด
ป๊า
ธันวามกรานี่แหละนี่
ขนาดปีนั้นเราถูกเท่าใดวะ สิบองศาบ่ สิบองศา สิบเอ็ดองศาเนาะ ร้อนบ่
เอา
บ่ได้ องศาตอนนั้นเนาะ ป๊า ยังหนาวขนาดเลย
บ้านเฮาจังมันหนาวแท้พี่น้องปีที่แล้วนะหนาวแฮงที่ว่าเพิ่นว่าหนาวจะนานแท้เดะปีที่แล้วนะหนาวหนาวอะไร
อุ๊ยอุ๊ย โอ้ยตกใจ นึกว่าตัวอะไรตกมาใส่
<laughs>
ดอกไม้ มาดุกดิกบุ
ปอเทือง
ยามหนาวนี่โอ้ยอยากไปเที่ยวภาคเหนือเด้เนาะ
ภูทับเบิกเนาะ สตรอเบอรี่ ราสเบอร์รี่
F เอฟ ซี ที่เพิ่นทักเฮาเพิ่นว่าสิอั่น
สุกไหมน้อนี่เหมือนยังไม่สุกนะ
อืมบ่เอาลง
อยู่ไสก็เพิ่นเว้าอะนะ
ยังไม่สุก
ลืมแล้ว
ภูทับเบิก
โอ้ภูทับเบิกภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์เหรอ
ถึงว่าบ่หนาวก็ไปได้ที่เพิ่นหนาวตลอดอยู่เนาะ
อยากไปเก็บสตรอเบอรี่
เขาใหญ่
ต้มอีกก่อน ต้มอีกก่อนพี่น้อง
อืมมันไม่สุกเหรอ
อืม
ฮะ
เดี๋ยวต้มอีกนิดนึงก่อน
บ่สุกคือกันบ่จัก
เป็นเพราะไม่คนมันบ่
อืม เราบ่ได้พลิก
มีท้องเทิงบ่
เราบ่ได้ปีน
อืม
เอาลงอีกก่อนเด้อตอนน้ำมันนี่
อืม เงียบมาก
กำลังแบบ
กำลังลิ้มรส
อืม
ความอร่อย
กำลังฟินๆน้องน้อยวะ
น้อง งานธาตุพนมปีที่แล้วเราไปสองเทื่อบ่พาแม่ไปเทื่อหนึ่งหรือว่าแม่นบ่
จื่อบ่ได้
จำไม่ได้
มันอย่างที่ผ่านมาแล้วนะจำบ่ได้แล้วพี่น้อง
เราไปสองคนบ่ <laughs> เนาะ
ถ่ายคลิปทุกวัน มันก็เลยเบลอๆ
เบื่ออีหลีพี่น้องเลย
ว่าสิไปตรวจสุขภาพยังบ่ได้ไปเลย
อืมธาตุพนมบ่มีเพิ่นสิไปตรวจอันบ่ที่น้องโตเกียวไปนะพี่น้องคลินิกค่ะ
อืม
อืม
ไปตรวจเกี่ยวกับหยังก็มีรอบนี้
อืมมาก
หัวใจบ่
ตรวจเลือด
ตรวจเลือด
ตรวจเลือดเออเออมีไปงานธาตุพนมบ่ไปตอนงานธาตุพนมบ่
คันยังบ่เมื่อน่ะไป
อืม
โดนโพด
พร้อมเดียว
หือ
เราว่าเราสิไปหั้นเดะ
อืม
คันยังบ่เมื่อน่ะไปพร้อมเดียวทางนี้วะ
อืม
อืมแม่นแท้
อืม
มันจะบ่ท่าคิวโดน
อืมหมดแล้ว
แล้วสุกแล้วเอาไหมล่ะ
อืม
ไปต้องไปตั้งแต่คันเราไปอั่นนะเออมี
อืม
หาหมอนะต้องออกจากเรือนนี่ตีสี่ครึ่ง
แม่น
เพื่ออั่นไปฮอดพุ่นนะห้าหกโมงอะแหละหกโมง
ความมันยังบ่หนาวนี่
ว่
ไปโลด
หนาวได้ตอนเช้าได้หนูเอ้ยเดี๋ยวนี้ค่ะ
า
ความยังบ่ ความยังบ่เข้าหน้าหนาวนี่นะ
ยังบ่หนาวแรง
ยังบ่หนาวแรงแต่ก็หนาว
ยังบ่หนาวแห้ง
หนาวแรงหั้นยังกว่านี้อีกพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยตอนนั้น ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับน้องน้อยจนสะบั้น พี่น้องเข้าใจคำว่าสะบั้นบ่พี่น้องเฮาไป เฮาขับรถโต้ลมเนาะมอเตอร์ไซค์นะ
ตะบันหนาว
เวลาไปฮอดด่านเรือนแล้วบ่ได้มีลมแบบสงัดเลยแต่ว่าข้างในเรามันหนาวมันเย็น
ขายดีขนาดน้ำจิ้มก็ได้
คนอื่นคือบ่หนาวเด้อนะเฮาเนาะตัวเกียวตัวจักสั่นเก้อกับแล้วพี่น้องแบบ
เคยแล้ว
เนาะอันนั้นเพิ่นเอิ้นว่าหนาวสะบั้น
หายใจของบ่อยากออก
แม่น
แม่นหนาวฮอดในกระดูกหั้นนะพี่น้องหนาวแรง
อร่อยมากเลย
ยกนิ้วให้เลย
แม่นแล้ว
น้ำจิ้มขายดีแรง
เบิด
อืม
เติม
ตลอดเลยนะ
เติมน้ำจิ้มอีก
เติมอีกแล้วพี่น้อง
น้ำจิ้มแซ่บ
เติมหลายเกินพัดยันมันสิเสีย
โดย
ก็เลยเติมพอประมาณตักกินเบิดก่อน
อืม
เอาจั่งใดก็ขอบ ขอบใจแล้วก็ขอบคุณเอื้อยนางหลายๆเด้อกับเอื้อยหมีเนาะที่เพิ่นซื้อของฝากมาให้พี่น้องของแซ่บขนาดเลย
แม่น
เอาเฮงๆ
เอื้อยเอื้อยหมีก็
ก็หิ้วมาฮอด
รวยๆเด้อเอ้ยมาเอ้
เป็นคนหิ้วมาให้
สาธุ
ยนาง
เฮงๆรวยๆทั้งสองคนเด้
ให้ถูกรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งเด้
อ
สาธุ
อสุขสมหวังเบิด
สาธุ
สาธุสม
ทั้งสองเอื้อย
เฮงๆรวยๆ
พรปากเด้อ
เอื้อย
สุขภาพ
รวยๆ
หมี
ร่างกายแข็งแรง
กับเอื้อยนางนะพี่น้องส่ำเป็นแม่ผู้ที่สอง
แม่น
เลี้ยงเฮาตั้งแต่พู้นแหละประถมมาพู้นแหละ
ยังน้อย
ออกไปหาเงินเลี้ยง
คือผู้เสียสละเนาะ
พอแต่มีเงินซื้อแนวอยู่แนวกินแซ่บๆ ตัวเองบ่เหลือเงินเก็บก็อย่า ซื้อของนะฝากมาให้น้องๆได้กิน
แม่น
ไปโรงเรียน
แม่น
หรือว่ายามเฮ็ดไร่เฮ็ดเฮ็ดนา แต่กี้เราบ่มีเงินซื้อเลยจักเม็ดเลยแหละพี่น้องเอ้ย
แม่น
เพิ่นก็ซื้อมาต้อนมาฝาก
เอื้อยหมีเอื้อยนางก็ อืม ซื้อมาฝากมาต้อน
บำรุง หมากไม้สมัยเอื้อมีเฮ็ดงานอยู่กะพี่น้องมะเงาะสามโลร้อยนะเนาะเอื้อมีเนาะซื้อมาฝากนะโอ้ยพี่น้องแนวเฮาก็บ่ได้เคยกินบ่ได้สู่กินเนาะตะกี้ยังน้อย
หิวมา
ดีใจแท้ดีใจว่าพี่น้องเอ้ย
แม่น
ปานขึ้นสวรรค์ <laughs> อีหลี
บัดนี้ ตอนเอื้อมีสิมาน่ะนะ เราพากันไปท่าลัดรถเมล์พี่น้องเอ้ย เห็นเอื้อมีลงรถแล้วก็แล่นไปรับแหละ
ดีใจเด้อพี่น้อง
ดีใจ
แม่นเด็กน้อยแบบ
หมากลองกองก็ได้กินญ้อนเอื้อหมีเด้อพี่น้องตะกี้ค่ะ
แต่เวลาบอกเอื้อยค่ะ
ไร้เดียงสาแรง
เอ้ยมีเจ้าอย่าซื้อหยังหลายเด้อเจ้าอย่าเอาหยังหลายเด้อแต่มาหายไปในพริบตาพึบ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 
มันหนัก
โอ้ยตะกี้ยังบ่ได้เคยกินหมาก
แบ่งกัน
เอ้ยมีเจ้าอย่าซื้อหยังหิวนัก
ลองกองจักเทื่อ
อืม
เด้อ
<laughs>
โอเคโอเคว่ะ
มาแล้วก็แบ่งกันคนละสิบ
เอื้อยมาแล้วก็
คนละสิบ คนละสิบ
แม่น
แบ่งพูดกัน
มันเหลืออีกก็แบ่งไปอีกคนละสาม คนละสาม คนละสาม
แบ่งใส่ถุงคนละพูด
หลังเทื่อ อันเพิ่นอิ่มแล้วพี่น้อง
แบ่งพูด
เรามีเห็นอยู่แจนั้นพูดไผเด้วะมีเห็นอยู่แจนี่พูดไผเด้วะ
แบ่งพูดไผพูดมัน
แม่น แบ่งแล้วก็ไปรีกินแหละ
เอาไปเสื่องกิน
แม่น
ประหยัดกินพี่น้อง
น้องซุปประหยัดเป็นได้พี่น้องเอ้ย ผ่านไปประมาณสามมื้อสี่มื้อ
ยังอยู่
ยังว่าออกมาปั่นให้กินคนละหน่วยได้อยู่ป้า
ประหยัดเป็นหรือว่าลืม
ยังเหลืออยู่เนาะ
<laughs> เอาไปเสื่องแล้วลืม
บ่เน่าเฉย
<laughs> บางเทื่อแบบคิดออกตอนหลังพี่น้อง
อืม
แม่นแล้ว
ก็สิมาปันแม่กิน
หมู่กินเบิดแล้วยังมากินอันให้หมู่ยากนำบัดนี้ ยังเหลือ
เอื้อยทั้งสองคือผู้ที่เสียสละพี่น้องเอ้ย
แม่น
ไปหาเงินแต่ยังน้อยๆพู้นเนาะ
อืม
ปะบ่ได้เลยเอื้อยทั้งสองเพิ่นนี่ ต้องได้เบิ่งเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย
เมื่อกี้อั่น
เราเห็นความลำบากมานำกันพี่น้องสามีแฮ่งเห็นน้อง
มีเวียกมีงานหยังก็แม่น
น้องอั่น ตั้งแต่ยังน้อยน้อยพู้นพี่น้อง
แม่นแล้ว
หน้าส่ำสองนิ้วนี่จ่อยคัดลาดอยู่ตอนสามีไป
โอ้ย
อั่น ทำงานเวียงจันทน์ทำอิฐค่ะ
อืม
ไปเบิ่งโลดคลิป
กลับมาค่ะพี่น้อง
อืม
สามีสิเล่าสู่ฟังจั่งซี้ คือ อั่น สามีหั้นจ่อยคอยาวคัดลาด
อืม
ไปอยู่ อั่น นำคนทำอิฐบ่เคยได้กินได้อยาก
ไปทำงานเนาะ
นอนกลางคืนสองโมงก็ลุกมากิน โอ๊ย เนาะว่าบ่เคยได้อยากได้กินนำคือเขา
ดีอยู่แม่หว้ายังเบิ่งอยู่เรากุมสามคน
โดย
อืม
โอ้ย
กับอีพ่อ อีพ่อไปเฮ็ดเวียก
แม่เพิ่นเว้าเทวดาเบิ่งช่วยเด้อพี่น้องเรานี่
อือ
รอดตายหลายเทื่อตกน้ำ ไปงมหอยอยู่ชลประทานพี่น้องเอ้ย เฮ็ดได้ว่าไป น้ำเขียวยงๆ ชลประทานน่ะเป็นบ่อนอ่างเก็บน้ำนะพี่น้อง
แม่น
มันเป็นแบบสไลด์ลงนะพี่น้อง ดีแต่บ่เป็นหยัง แต่ว่าจมน้ำนี่จมหลายเทื่อแต่ว่ารอดมาได้เนาะพี่น้องแต่บ่ได้เคยบอกแม่เพิ่นใด
แม่น
เพิ่นว่าเทวดาเลี้ยงช่วยพี่น้องเอ้ยแม่ว่านะ
เพราะว่าแม่หว้าก็เป็นคนแบบขี้หลงขี้ลืม
อีหลี
เคยตายคืน
แม่นแล้ว
หั้นนะพี่น้อง คือสาวสุกนี่แหละก็ขี้หลงขี้ลืม
ตอนสามีอั่น
ดีแต่เพิ่นเบิ่งลูกกุม
แม่น ตอนสามีไปทำงานน่ะพี่น้อง สามี อั่น ลาพักงานอาทิตย์หนึ่งเนาะ กลับมา พี่น้อง โต ตัวเองนี่ สามีนี่ไปอยู่นำ อั่น คนที่เขาเจ้ามีหั้นนะ สามีได้กินได้อยากได้หยังเนาะ
อืม
สามีก็ตุ้ยขึ้นได๋
อืมแม่น
ตุ้ยขึ้น กลับมาเรือนเห็นน้องค่ะพี่น้องเอ้ยน้ำตาไหล
คอยาว
พี่น้องสามีน้ำตาไหลเลย
จ่อยๆ ดำๆ
ตัวเองหั้นไปหั้นได้กิน ได้กินแบบหมากไม้ได้กิน
แนวบ่เคยกินเนาะ
ได้กินหมู ได้กินแบบหมูสามชั้นน่ะพี่น้องสามีอยู่นำครอบครัว
อืม
อยู่นำพ่อแม่ พ่อแม่ตัดเป็นตอนให้กิน ยอมข้าวปั้นหนึ่ง
อืม
อืม
ยอมหมูตอนหนึ่ง
แม่น
สามีไปเวียงค่ะ เพิ่นต้มหมูสามชั้นเต็มหม้อ
อืม
อืม
ป๊า พี่น้องเอ้ยสามีกิน
คิดฮอดครอบครัวเนาะ
กิน ป๊า พี่น้องเอ้ย สามีว่า โอ้ย อยากมีประตูมิติเดะ อยากเปิดประตูแล้ว
อืม
ป้อนมื้อให้น้องเนาะ
อั่นป้อนอาหารให้กับครอบครัวว่ะ
อืม
กลับมายามครอบครัวเห็นน้องอะพี่น้อง สามีน้ำตาไหลแบบ ป๊า ตัวเองไปแล้วได้กินอั่น ได้กินอาหารกลับมาแล้วอิโตนน้องอะนะ
พี่น้อง ทุกๆอย่างที่เราได้กินครั้งแรกในชีวิตน่ะ ล้วน ล้วนแต่มาจากเอื้อยหมีเอื้อยนาง
แม่น
แม่น
พี่น้องเอ้ย ไปทำงานอยู่ไทยเว้ามาน้ำตาสิไหลอีหลี
แม่นแม่น เว้ามาแล้วเศร้าพี่น้องเอ้ย
อีหลี ทุกอย่างที่เราเคยกินของครั้งแรกหั้นนะ แบบมะลองกองบ่ มะเงาะบ่ หมากมังคุดบ่น่ะพี่น้อง
อืม
ตอนนี้ก็บ่ได้ประมาทญาติคุณพ่อแม่เดะพี่น้องเอ้ย
อืม
แม่น
พ่อก็
เว้าพื้นมันแบบบ่มีหั้นนะแต่กี้เนาะ
อืมมันลำบาก
คือ
ความลำบาก
พ่อเราก็สุดแต่แบบว่าอยากให้ลูกได้กินเด้พี่น้อง
โอ้ย พ่อเพิ่นก็บ่ได้ขี้คร้านเดะพี่น้องไปหาเงินเลี้ยงลูกน่ะ
บางเทื่อ เออไปหารับจ้างถางป่าถางสวน
แม่น
ไปก่อ อั่น กำแพง และแบบมันมีเทศกาลแบบว่าตรุษจีน
แม่น
แม่น
บ่หยังบ่ อั่น หัวหน้าเพิ่นแหละสิแบ่งข้าว อั่นข้าวต้มให้เนาะ
แม่น
แล้วพ่อเพิ่นน่ะบ่กล้ากินผู้เดียว
บ่กิน เอามาให้กิน
อีหลีพี่น้องเว้า
เออ
นำกันกับลูกกับเมีย
มาน้ำตาอยากไหลอิโตนพ่อเดะ
เออ
พ่อเพิ่นแบบว่าบ่ได้เป็นคนแบบสิกินปะลูกปะเมียนะพี่น้องมีหยังก็กลับมาหาครอบครัว
แม่น พ่อเพิ่นน่ะนิสัยเพิ่นน่ะมีหยังก็อยากสิแบ่งให้กินเบิดคุคน
อืม
แม่น
พี่น้อง ต้องได้กินเบิดทุกคนแม่น
สิเอากลับมาบ้านมาแบ่งลูกพ่อบ่ได้กินก็อย่า
คิดเบิ่ง
พ่อ
หอยแครง
แม่น
ยังได้ลูกลูกได้กิน
กำหนึ่งคิดเบิ่ง แกะกินคนเดียวอยู่
กำหนึ่ง
อืม
พู้นก็พอแล้ว ก็ ก็เบิดแล้วเขาให้
เอามาให้แม่กิน เอามาให้ลูกกิน
กำเดียวเอามาสู่เมียกิน ครั้งแรกที่ อั่นแม่กับพ่อได้กินหอยครั้งแรก
แม่ว่าก็ป๊า แซ่บแท้ เนาะ
อีหลีพี่น้อง
แซ่บแต่อิโตนเด้พี่น้องเอ้ยสมัยแต่กี้
ต้นขวัญพ่อเพิ่นเว้าแล้วก็
คือปิ้ง อั่น ปิ้งปลานิลพี่น้อง ปิ้งปลานิลทั้งเกล็ด ทั้งกาบทั้งนอกค่ะ
อืม
บ่เหลือเว้ามาแล้วแบบ
เออแซ่บครั้งแรก
เว้ามาแล้วอั่นน้ำตาอยากไหลพี่น้องแบบ
หนังมันก็บ่เหลือ
ครั้งแรกที่ว่าแม่วากินปลานิล แม่วาเล่า
มันแซ่บแรง อือ
บ่เคยกินน่ะเด้แม่หวาเนาะ
ไปรับจ้าง
พ่อเพิ่นเอามา
อิโตน อั่น แม่กับพ่อแรงพี่น้อง คือเราผัดยังได้แบบ
แม่น
ยังได้ อยากได้กิน
เราผัดว่ายังได้ไปทำงานแล้วยังได้กินหั้นนะพี่น้อง
อืม
แต่กี้ผัดแม่เพิ่นผัดเนาะ
แต่คือแม่นี่ ตอนที่เพิ่นกินได้อะ เพิ่นบ่มีเงินซื้อก็บ่มี เลี้ยงลูกพอแต่ได้กิน
แม่น
บัดตอนที่ลูกพอได้มีกำลังซื้อมาสู่กินแบบนี้ อาหารอันนั้นอันนี้
อืม
ข้าวต้มขนมกินบ่ได้พี่น้องตอนนี้อิโตนแม่เพิ่นใด
กินบ่ได้ล่ะ
แม่น
แม่กินบ่ได้ว่าแม่ อั่น คะลำ
ยามหน้านี่สิซื้ออันน้ำเฮลซ์บลูบอยมาไว้ชงให้เพิ่นกิน ชงแบบจางๆนะพี่น้อง ใส่น้อยหนึ่งแบบพอแดงให้มันหอมอะนะสู่เพิ่นกินเนาะ
อืม
เว้าแล้วก็ยาวพี่น้องเอ้ย
พอมีแรง
เรื่องไหลเรื่องเล่าเราสมัยแต่กี้
แม่น เว้ามาแล้วก็ เศร้าพี่น้อง
อืม บางสิ่งบางอย่างก็เศร้าแรง
เอาอีกบ่โอโล
บางสิ่งบางอย่างก็คิดไปก็คือว่า เออ มีความสุขในวัยเด็ก
ขนาด ขนาดความฝันของสามีที่ว่าเฮ็ดเรือนนี่หั้นนะ ความฝันตั้งแต่ตอนครอบครัวยังอยู่กันพร้อมหน้าพู้นใด แต่
อืม
อืม
ฝันแล้วก็ต้องได้เฮ็ด ฝันก็คืออยากเฮ็ดให้พ่อกับแม่ได้อยู่ อยู่นำกัน ให้พ่อแบบ เออ ให้พ่อได้นอนเบิ่ง อั่น
ทีวี
ทีวีเบิ่งข่าว
ทีวีเบิ่งข่าวเนาะ
เออ
เบิ่งมวยวันอั่นเสาร์อาทิตย์ที่พ่อมัก
เออ พ่อมักแท้
แม่น
พี่น้องมันคือความฝันของสามีแต่ว่า
อา
อั่น ความฝันของเราน่ะมันมาช้าเกินไป เพราะว่ากำลังเราบ่มี
แม่น
เฮ็ดแล้วก็สามียัง อั่น นั่งน้ำตาไหลเนาะพี่น้อง อยากให้พ่อได้มาอยู่นำหั้นนะ คิดมายังแบบ อิโตน
คอย
อิโตนขวัญพ่อแบบเพิ่นบ่ได้ อั่น มีโอกาสได้
แม่น
แยงลูกหั้นนะ
เราบ่ได้ตอบบุญแทนคุณเพิ่นสมัยนั้นหั้นนะ
เออ พอได้แยงเรือนแล้วก็ โอ๊ยเนาะ อยากให้พ่ออั่น
เว้าแล้วค้อยพี่น้องเอ้ย
นั่งเบิ่งทีวีเด้ว่ะ
แม่นพี่น้อง
เพิ่นเสียไปได้แล้ว เกือบสิบเก้าปี
สิบ
เสียไปได้ประมาณเกือบเกือบเก้าปี
อิโตนเพิ่นเนาะเพิ่นก็ทุกข์ลำบาก
เพราะว่าหยังพ่อเพิ่นก็
หนังหุ้มกระดูกพี่น้อง คันถ้าพี่น้องได้เห็นนั่นพ่อค่ะ
เออ
คิดใส่สามีนี่แหละ
สามี
หนังหุ้มกระดูกคือกัน
คือพ่อเลยพี่น้องแบบสูงแล้วก็
แม่นสามีสิสูงคือพ่อ
ผอมผอมเนาะ
ผอม
รูปที่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นน่ะคือตอนพ่อเพิ่นยังบ่ได้เฒ่าปานใด
อืม
ตอนสมัยเพิ่นเฒ่านี่เราผัด ยังบ่ทันมีโทรศัพท์ที่ว่าสิถ่ายเพิ่นไว้หลาย
แม่น ต้นทุนชีวิต
โอ้ย แต่กี้
แต่กี้ก็ยังถ่ายรูปนำเขาเจ้า
บ่บ่ดีเดะ เพิ่นก็ เนาะ ลำบาก
อยากถ่าย
เออ
เลยอิโตน
YouTube ตอนที่พ่อเพิ่นยังอยู่เนาะพี่น้อง เอาไว้เบิ่งอะ ยังบ่มีโอกาสได้ถ่าย
แม่น
มันบ่มีโทรศัพท์แต่กี้
แล้วบ่ อือ แล้วเอาไปเอามาแล้วบ่มีวิดีโอพ่อได้เบิ่ง บ่มี อั่น
บ่เคยมีวิดีโอเลย
รูปภาพหลายเลย
รูปนะ อือ อาจจะมีอยู่ตอนที่พ่อเพิ่นอั่น
มีอยู่แต่บ่หลาย เคยมีในโทรศัพท์เอื้อยหมีเอื้อยนางแต่กี้
ไปหั้นไปนี่ แม่น แต่ว่า
ถ่ายไว้
โทรศัพท์สามีอะเคยถ่าย อั่น พ่อเพิ่นหยอกแบ้
เออ เท่านั้นแหละ
หยอกก๊อกแก๊ก
น้อยแรง
ๆ ๆ
แต่อยากอยากมีวิดีโอตอนเพิ่นเว้าหั้นน่ะพี่น้อง
รูปพ่อเพิ่น
เอามาเบิ่งเนาะ
อืม พ่อเพิ่นมักหัวเดะ
อืม
กับเวลาอั่น
มักหัวเราะ
เวลาลูกมาเนี่ย พ่อเพิ่นสิผูกแขนเอา ผูกแขนเอา เชื่อบ่ว่าผ้ายผูกแขนที่ อั่น พ่อแม่ผูกให้อะ สาวมีหั้นบ่ได้ถิ้มจักเส้นใด
อืม
เก็บใส่ลิ้นชักไว้ตลอดจนเป็นกำ
อืม
แบบว่าพรพ่อแม่ให้มาหั้นนะ
อืม
สาวมียังจับมาเบิ่งเลยว่ามันบ่ได้ถิ้มใดพี่น้อง
อืม
อืม
ยังเก็บไว้อยู่แบบฝ้ายผูกแขนที่เราแกะออกจากแขนเราแล้วเราเก็บใส่
อืมก็เป็นปลาจุ่มแห่งความทรงจำเนาะพี่น้อง เป็นเมนูที่พ่อเพิ่นก็มักกินพี่น้องเมนูนี้น่ะเนาะ
แม่น
แม่น
ก็เฮ็ดให้เราคิดฮอดพ่อแล้วก็พากันเศร้าแหน่หน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ขอโทษขออภัยเด้อที่เล่าเรื่องเศร้าๆให้พี่น้องฟังก็ดายเนาะ
โดย
มันเว้ามาพัด มันผัด
น้ำตาไหล
นั่นพี่น้องเอ้ย
มันเศร้าเนาะพี่น้อง
มันคิดเห็นอดีตแล้วก็เลยเศร้า
ด้วยความแบบ คิดฮอดพ่อหั้นแหละพี่น้องเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้เราเศร้า เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดติดตามกดแชร์เด้อและที่สำคัญบ่กดข้ามโฆษณาพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อสบายดี
สบายดีเด้อพี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เป่า